สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะคะ ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ หก ค่ะ มาดูข้อแรกกันนะคะ โจทย์คือ สี่ ลบกับ สาม เศษ สี่ ส่วน ห้า หารกับ หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง นะคะ ขั้นแรกเราก็จะต้องเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนใช่ไหมคะ มาดูอันแรก สี่ นะคะ ซึ่งก็จะเขียนเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นลบด้วย สาม เศษ สี่ ส่วน ห้า เขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ เราก็นำ สาม คูณ ห้า หรือ ห้า คูณ สาม นะคะ ได้ สิบห้า และบวกอีก สี่ ก็จะเป็น สิบเก้า ส่วนด้วย ห้า หารด้วย ตัวหลัง หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง นะคะ เอา สิบสอง คูณ หนึ่ง ได้ สิบสอง บวกอีก เจ็ด ก็ได้เป็น สิบเก้า นะคะ ส่วนด้วย สิบสอง จากนั้นเราก็มาดูนะคะว่าเราจะดำเนินการในการลบหรือว่าหารก่อนนะคะ จากข้อกำหนดก็คือเราจะต้องทำคูณหารก่อนการบวกลบนะคะ ทีนี้เราก็จะทำหารก่อน ก็จะเติมวงเล็บลงไปนะคะ ก็จะเท่ากับ สี่ ลบ ในวงเล็บเป็นการหารนะคะ การหารหลักการหารก็คือตัวตั้งจะเขียนเหมือนเดิม ก็จะเป็น สิบเก้า ส่วน ห้า เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณ คูณกับตัวหลังเนี่ยให้กลับนะคะ เอาส่วนกลับมาจาก เก้า ส่วน สิบสอง ก็จะจาก สิบเก้า ส่วน สิบสอง ก็จะได้เป็นเศษ สิบสอง ส่วนด้วย สิบเก้า นะคะ จากนั้นเป็นการคูณแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาหาคู่ตัดทอนก่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตนะคะ มี สิบเก้า กับ สิบเก้า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอา สิบเก้า มาหาร สิบเก้า ได้นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่ง สิบเก้า หาร สิบเก้า ได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ อีกคู่หนึ่งลองดูนะคะ คู่ของ ห้า กับ สิบสอง อ่า อันนี้ก็ไม่สามารถตัดทอนได้ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่านี้ จากนั้นเราก็จะทำการคูณในวงเล็บ ส่วน สี่ ตัวนี้ก็เขียนลงมาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเอา หนึ่ง คูณกับ สิบสอง ก็ได้เป็น สิบสอง ส่วนด้วย ห้า คูณ หนึ่ง นะคะ ก็ได้เท่ากับ ห้า ค่ะ อ่า ตอนนี้เหลือ สอง จำนวนนะคะ คือ สี่ กับเศษ สิบสอง ส่วน ห้า นะคะ ซึ่งมันลบกันอยู่ ในการลบเศษส่วนเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ ก็มาดูนะคะ สี่ ตัวหน้า ซึ่งมันจะส่วนด้วย หนึ่ง ใช่ไหมคะ ลบกับ อ่า สิบสอง นะคะ ส่วนด้วย ห้า ทีนี้เราจะต้องหาจำนวนมาคูณเศษส่วนตัวหน้าและตัวหลังนะคะว่า เราจะทำส่วนให้เป็นเท่าไรดีนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ สี่อันนี้มันส่วนหนึ่ง ส่วน สิบสอง ตรงนี้เป็นส่วนห้า ฉะนั้นถ้าเราเอา ห้า มาคูณกับ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ห้า ใช่ไหมคะ ก็จะได้ส่วนเท่ากันนะคะ ฉะนั้นเราก็จะเอา ห้า มาคูณเศษส่วนตัวหน้านะคะ ทั้งเศษและส่วน ส่วนตัวหลังเนี่ยเราก็คูณด้วย หนึ่ง นะคะ จากนั้นก็คูณกัน ห้าคูณสี่ ก็ได้ ยี่สิบ นะคะ ส่วนด้วย ห้า ลบกับ สิบสองคูณหนึ่ง ก็ได้เท่าเป็น สิบสอง นะคะ ส่วนด้วย ห้า ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำเศษมาลบกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ ลบกับ สิบสอง นะคะ ก็จะเหลือ แปด นะคะ ส่วนด้วย ห้า จากนั้นเราจะตอบเลยก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเศษ แปด ส่วนห้า เนี้ยยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่าย เราจะต้องทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อน โดยการ เศษ แปด ส่วนห้า เนี้ยมันเป็นเศษเกินนะคะ เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ เราก็นำแปดตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วย ห้า ค่ะ ห้า หนึ่ง นะคะ ได้ ห้า ลบกันเหลือ สาม นะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนคละแล้วก็คือ หนึ่ง นะคะ เอา หนึ่ง มาเขียนก่อน เศษ เศษคือ สาม นะคะ ก็นำสามมาเขียนตรงที่ของเศษ ส่วนด้วย ห้า นะคะ ก่อนตอบนักเรียนก็ดูก่อนนะคะว่าเศษ สาม ส่วนห้า เนี้ยอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังนะคะ ก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะ ปรากฏว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ตอบเป็น หนึ่ง เศษ สาม ส่วนห้า นะคะ ดังนั้นข้อที่สามเราก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่ง เศษ สาม ส่วนห้า ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่สาม ต่อไปมาดูข้อที่สี่กันนะคะ อ่า ข้อที่สี่ โจทย์คือ เก้า ส่วนด้วย สิบหก นะคะ คูณกับวงเล็บ เจ็ด ส่วนเก้า บวกกับเศษ หนึ่ง ส่วนหก นะคะ ข้อนี้เขามีวงเล็บมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำในวงเล็บก่อน อ่า โดยการเขียนโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ เศษ เก้า ส่วน สิบหก คูณกับวงเล็บเศษ เจ็ด ส่วนเก้า บวกกับเศษ หนึ่ง ส่วนหก ค่ะ อ่า เท่ากับนะคะ ในวงเล็บเป็นการบวกนะคะ การบวกเศษส่วนเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ อ่า ทีนี้ เก้าส่วนสิบหก เนี้ยมันมาก่อน เราก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายคูณก็ตามมานะคะ ส่วนในวงเล็บ อ่า เราก็จะไปหานะคะว่าเราจะนำจำนวนอะไรมาคูณกับเศษเจ็ดส่วนเก้า และก็จะนำจำนวนอะไรมาคูณกับเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ เพื่อที่จะได้ส่วนที่มันเท่ากันนะคะ นักเรียนก็ไปดูที่แม่เก้ากับแม่หกนะคะ ว่ามีผลคูณเท่าไหร่ที่เท่ากันนะคะ อ่า ก็จะไปดูปรากฏว่า เก้า เนี่ยคูณ สอง มันจะได้เท่ากับ สิบแปด นะคะ แล้วก็ หก เนี่ยคูณ สาม มันจะได้เท่ากับ สิบแปด เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากับ เก้า เนี่ย เราก็จะนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน ส่วนเศษส่วนที่มีส่วนเป็น หก นะคะ เราก็จะนำสามมาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ จากนั้นก็จะได้เท่ากับดึงเศษ เก้า ส่วน สิบหก ลงมาเหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายคูณค่ะ จากนั้นในวงเล็บนะคะ เจ็ดคูณสองได้เท่ากับ สิบสี่ นะคะ ส่วนด้วย สิบแปด นะคะ บวกด้วย หนึ่งคูณสามก็ได้เท่ากับ สาม ส่วนด้วย หกคูณสามก็ได้เท่ากับ สิบแปด นะคะ วงเล็บปิดค่ะ ในวงเล็บเนี่ยมีส่วนเท่ากันแล้วคือ สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำเศษมารวมกันได้เลยใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นเศษ เก้า ส่วน สิบหก ตรงนี้ดึงลงมานะคะ ในวงเล็บบวกกันได้เป็นเศษ สิบเจ็ด ส่วน สิบแปด ค่ะ ตอนนี้ในวงเล็บเราทำได้แล้วนะคะ ได้เป็นเศษ เจ็ด สิบเจ็ด ส่วน สิบแปด อ่า จากนั้นเราก็นำมาคูณกันนะคะ ก่อนคูณนักเรียนก็ดูสิคะว่ามีคู่ใดที่สามารถตัดทอนให้ต่ำลงได้ อ่า สังเกตนะคะ มี เก้า กับ สิบแปด ใช่ไหมคะ ซึ่งสามารถนำแม่เก้ามาหารได้ใช่ไหมคะ เก้า หนึ่ง ได้ เก้า เก้า สอง ได้ สิบแปด ค่ะ ทีนี้ลองดูนะคะ คู่ของ สิบหก กับ สิบเจ็ด นะคะ ว่าได้ไหม ปรากฏว่าไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะตัดทอนได้เท่านี้ค่ะ เราก็จะนำที่ตัดทอนได้มาคูณกันเลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง คูณกับ สิบเจ็ด ได้เป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ส่วนด้วย สิบหก คูณกับ สอง ได้เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วเป็นเศษ สิบเจ็ด ส่วน สามสิบสอง และเราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายใช่ไหมคะ อ่า จากการดูแล้วปรากฏว่าเศษ สิบเจ็ด ส่วน สามสิบสอง เนี่ย ไม่ใช่เศษเกินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไปดูอีกทีซิว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะ ดูแล้วก็ปรากฏว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเศษ สิบเจ็ด ส่วน สามสิบสอง นั้นก็อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้ว นั่นก็จะได้ว่าข้อนี้เราได้คำตอบได้เลยเป็นเศษ สิบเจ็ด ส่วน สามสิบสอง ค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ข้อนี้ ต่อไปเหลือข้อที่ห้านะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้านะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้านะคะ อ่า โจทย์ข้อที่ห้าคือ เศษแปดส่วนสิบห้า หารด้วยเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า แล้วก็บวกด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนะคะ วิธีทำ เขียนโจทย์ก่อนหนึ่งรอบนะคะ เศษแปดส่วนสิบห้า หารด้วยเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า แล้วก็บวกด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดค่ะ นี้นักเรียนลองดูนะคะ ข้อนี้ไม่มีจำนวนคละเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่แหละ อยู่ในรูปเศษส่วนแท้และเศษเกินแล้วนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเราจะดำเนินการหารหรือบวกก่อนนะคะ จากหลักการเราจะต้องทำคูณหารก่อนบวกลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะทำการหารก่อนนะคะ นั่นคือเศษสิบ เศษแปดส่วนสิบห้าหารด้วยสิบสองส่วนยี่สิบห้าบวกกับเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปด เราก็จะเติมวงเล็บให้ด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็น อ่า ในวงเล็บเป็นการหาร หลักการหารก็คือเราจะเขียน ตัวตั้งเหมือนเดิมใช่ไหมคะ คือเศษสิบแปดส่วนเศษแปดส่วนสิบห้านะคะ จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหลังกลับนะคะ เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสองค่ะ วงเล็บปิด และบวกด้วยนอกวงเล็บคือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนะคะ จากนั้นนักเรียนสังเกตค่ะ ในวงเล็บเป็นการคูณนะคะ เราก็สามารถหาคู่ที่ นำมาตัดทอนให้ต่ำลงได้ใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตนะคะ แปด กับ สิบสอง เป็นจำนวนคู่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราก็จับคู่ได้หนึ่งคู่นะคะ เอ แล้วเราก็ไปดูนะคะว่าจำนวนอะไรที่สามารถหาร แปด กับ สิบสอง ได้ลงตัว จำนวนนั้นนั่นคือ สี่ ใช่ไหมคะ สี่ สามารถหาร แปด ได้ก็คือ สี่ สอง ได้ แปด สี่ สาม ได้ สิบสอง นั่นเองนะคะ นักเรียน จากนักเรียนสังเกต สิบห้า กับ ยี่สิบห้า ค่ะ แม่ ห้า สามารถหารได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ ห้า มาหาร สิบห้า และ ยี่สิบห้า นะคะ ห้า หาร สิบห้า ได้เป็น สาม นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ จากนั้นเราก็นำที่ตัดทอนได้มาคูณกัน ก็คือ สอง คูณ ห้า ได้เท่ากับ สิบ ค่ะ ส่วนด้วย สาม คูณ สาม ได้เท่ากับ เก้า นะคะ ในวงเล็บเราได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมาบวกด้วยนอกวงเล็บคือเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบแปด ค่ะ อ่า จากนั้นเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหมคะ ก็คือเศษ สิบ ส่วน เก้า บวกด้วยเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบแปด เราก็คูณค้างไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปดูนะคะ เราสามารถทำส่วนให้เป็นอะไรได้ที่มันเท่ากันนะคะ สังเกตนะคะ เก้า คูณ สอง จะได้ สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็นำสองมาคูณทั้งเศษและส่วนของเศษส่วนตัวหน้า ส่วนเศษส่วนตัวหลังนะคะ มันเป็น สิบแปด อยู่แล้ว เราก็คูณด้วย หนึ่ง นะคะ มันจะได้เท่าเดิมนะ จากนั้นจะได้เป็น สิบ คูณ สอง ก็ได้ ยี่สิบ นะคะ ส่วนด้วย สิบแปด บวกกับ สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำเศษมาบวกกันนะคะ ยี่สิบ บวกกับ สิบเอ็ด ก็จะได้เป็น สามสิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะคะ จากนั้นต้องเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายใช่ไหมคะ สามสิบเอ็ด ส่วน สิบแปด เราก็จะนำ สามสิบเอ็ด มาตั้งแล้วหารด้วย สิบแปด ค่ะ สิบแปด คูณ สอง ได้ สามสิบหก ใช่ไหมคะ เกิน เพราะฉะนั้น สิบแปด หนึ่ง ได้เท่ากับ สิบแปด แล้วนำมาลบกัน ได้เท่ากับ สี่ อ่า เท่ากับเท่าไหร่คะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า เท่ากับ สาม นะคะ ส่วนอันนี้ เหลือ สอง ใช่ไหมคะ ตะกี้โดนยืมไปนะคะ สองลบหนึ่ง เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นเหลือเศษเป็น สิบสาม นะคะ เราก็จะนำมาเขียนเป็นจำนวนคละได้เท่ากับ หนึ่ง เศษ สิบสาม ส่วน สิบแปด นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ตอบได้เลยเป็น หนึ่ง เศษ สิบสาม ส่วน สิบแปด นั่นเองค่ะ อ่า ข้อสี่เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อที่หกนะคะ อ้าว ไม่ใช่ตะกี้ข้อห้าเนาะ ข้อห้าเสร็จไปแล้วนะคะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก ข้อที่หกคือ โจทย์บอกว่า สอง เศษหนึ่งส่วนสอง ลบกับเศษ เอ่อ ลบกับสิบห้า คูณกับเศษสองส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ วิธีทำ เขียนโจทย์ไปก่อนอีกหนึ่งรอบนะคะ สอง เศษหนึ่งส่วนสอง ลบสิบห้า แล้วคูณด้วยเศษสองส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ อ่ะ จากนั้นนักเรียนก็มาดูนะคะ มีจำนวนคละอยู่หนึ่งจำนวน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนใช่ไหมคะ สองคูณสองได้สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้านะคะ ได้เป็นเศษห้าส่วนสองลบกับสิบห้าคูณกับเศษสองส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ จากนั้นเราก็มาดูนะคะ มีการลบกับการคูณ จากข้อตกลงเราจะทำคูณหารก่อนบวกลบ อ่า ก็จะได้ว่าเราจะทำคู่หลังก่อนนะคะ ก็ใส่วงเล็บแล้วก็จะได้เท่ากับเศษห้าส่วนสองก็ดึงลงมานะคะ ลบกับในวงเล็บเป็นการคูณ นักเรียนดูสิคะว่ามีคู่ใดบ้างที่สามารถตัดทอนได้ใช่ไหมคะ อ่า จากการสังเกตแล้วปรากฏว่าแม่สูตรคูณแม่สามใช่ไหมคะ มี สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราจะนำสามมาหาร สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สาม ห้า ได้ สิบห้า สาม เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด อ่า จากนั้นเราก็นำห้ามาคูณกับสองนะคะ ได้เป็น สิบ ส่วนด้วย เก้า นะคะ อ่า ตอนนี้เหลือเป็นเศษห้าส่วนสองลบกับเศษสิบส่วนเก้า การลบเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นเศษส่วนตัวหน้าคือเศษห้าส่วนสอง คูณกับอะไรค้างไว้นะคะ ตัวหลังคือเศษสิบส่วนเก้าคูณกับอะไรค้างไว้ ทีนี้เราก็ไปดูที่สูตรคูณแม่สองกับแม่เก้านะคะ ว่ามีผลคูณใดที่เท่ากัน ปรากฏว่า มี สิบแปด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำส่วนให้เป็น สิบแปด นั่นเอง ก็จะได้ว่านำเก้านะคะ มาคูณเศษส่วนตัวหน้า และนำสองนะคะ มาคูณเศษส่วนตัวหลัง จะได้เท่ากับนะคะ ส่วนเป็น สิบแปด นะคะ เขียนไว้รอนะคะ จากนั้น ห้าคูณเก้า ได้ สี่สิบห้า ส่วนอันหลัง สองคูณสิบ ได้ ยี่สิบ ค่ะ จากนั้นเราก็นำเศษมาลบกันเลยใช่ไหมคะ ส่วนตัวส่วนก็จะได้เป็น สิบแปด นะคะ สี่สิบห้า ลบ ยี่สิบ ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบแปด ซึ่งเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เราก็จะนำ ยี่สิบห้า มาตั้งแล้วหารด้วย สิบแปด นั่นเองนะคะ เพื่อจะเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละใช่ไหมคะ อ่า ปรากฏว่า สิบแปด หนึ่ง ได้ สิบแปด นะคะ นำมาลบกัน ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เหลือเศษเป็น เจ็ด นั่นเองใช่ไหมคะ เหลือเศษเป็น เจ็ด นะคะ เราก็มาเขียนเป็นจำนวนคละได้เท่ากับ หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบแปด นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ตอบได้เลยใช่ไหมคะ ตอบเป็น หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบแปด ค่ะ ได้คำตอบแล้วทั้ง สี่ ข้อนะคะ